โอเค เทปนี้ผมอยากจะมาทำการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานนะครับ การใช้พระวจนะของพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานเนี่ย มันจะเป็นคำอธิษฐานที่ค่อนข้างมีพลังและ ได้รับพระพรมากนะครับ แล้วก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งของชีวิตคริสเตียนเลยที่จะทำให้เราได้รับพระพรแห่งชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ แล้ว เทปนี้ผมจะเอาพระธรรมโรมบทที่แปดเนี่ยมาจะมาใช้เป็นคำอธิษฐานภาวนาให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วผมจะ ใช้การอธิษฐานภาวนาโดยใช้หลักการของ มุมมองแห่ง พระคุณที่เป็นพระคุณที่ลึกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผมจะใช้อธิษฐานภาวนาเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงตามตัวอักษรเป๊ะๆ แต่ว่าจะเป็นการ interpretation interpretation หรือว่าการตีความที่มันลึกลงไปจากถ้อยคำ ของพระเจ้านะครับ แต่ว่าใส่ไปในมุมมองของพระคุณนะครับ เพราะว่าในพระธรรมโรมบทที่แปดเนี่ยมันจะมีคำว่าเนื้อหนังกับพระวิญญาณ ทีนี้ ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงเนื้อหนังในพระคัมภีร์ที่เราอยู่ในระดับที่ไม่ลึกมากในเรื่องพระคุณเนี่ยเราจะเข้าใจว่าคือการทำบาป การล่วงประเวณี การ สิ่งที่ไม่ดีความโลภความอิจฉาริษยาเนี่ยคือการงานของเนื้อหนังนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะอ่านพระวจนะตอนนี้แทนคำว่าการงานของเนื้อหนังด้วยคำว่าพันธสัญญาเก่าหรือธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ การ เหมือนกับการทำงานของพระวิญญาณเนี่ยผมจะแทนบางครั้งจะแทนคำว่า ดำเนินชีวิตด้วยพระคุณโดยความเชื่อนะครับ ก็คือจะทำให้เราเห็นและเข้าใจพระคัมภีร์ โรมบทที่แปดลึกขึ้นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันจะมีพระคัมภีร์ไบเบิลที่เขา เขาแปล ไปในแนวทาง Hyper Grace หรือพระคุณเนี่ยแล้วก็อันนี้ผมเปิดพระคำของพระเจ้า พระคัมภีร์โรมบทที่แปดเนี่ยบางส่วนเนี่ยเออผมก็เพิ่งมาเช็คทีหลังนะแล้วก็รู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่ผมพยายามตีความนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันมีพระคัมภีร์ไบเบิลที่ ที่แปลเป็นแนวทางพระคุณอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็คือเวอร์ชัน Passion Translation นะครับ ก็ผมจะเอาบางส่วนเนี่ยมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาค่อนข้างแปลได้ค่อนข้างดีนะครับ คือหมายถึงว่าเราจะมีสำนวนภาษาอังกฤษ King James หรือว่า เอ็น ไอ วี หรืออะไรทำนองนี้ ซึ่งสำนวนเหล่านั้นเนี่ยยังยังไม่ลึกถึงขนาดเป็นแนวพระคุณที่มันลึกนะฮะ แต่ว่าพอเราอยากจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เป็นหัวใจของพระบิดาที่ลึกลงไปอีกเนี่ย การที่เราจะแสวงหาพระคัมภีร์ไบเบิลในการแปลสำนวนที่มันลึกและ และเปิดเผยความรักของพระเจ้าเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาภาวนาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ก็ผมอยากจะภาวนาจนจบแล้วผมจะ เปิดพระคัมภีร์ที่เป็น ฉบับ Passion Translation หรือ Mirror Translation เทียบบางส่วนให้ดูนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยละกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอพอแปลงหรือว่าใช้ถ้อยคำแห่งพระเจ้าในการภาวนาที่ลึกลงไปในมุมมองของพระคุณเนี่ย มันจะทำให้คำอธิษฐานภาวนาชัดเจนและเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าจะใช้คำว่าเนื้อหนังแทนด้วยคำว่าธรรมบัญญัติหรือ พันธสัญญาเก่าของโมเสสนะครับ แล้วก็พระวิญญาณเนี่ยจะแทนด้วยคำว่าพันธสัญญาใหม่หรือพระคุณของพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับ โอเค เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เหตุฉะนั้นบัดนี้การปรับโทษกล่าวโทษฟ้องผิดจึงไม่มีแก่พวกเราทั้งหลายที่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้ว เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ลูกทั้งหลายพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เพราะสิ่งซึ่งธรรมบัญญัติสั่งให้พวกเราทำนั้นเราไม่มีกำลังทำเพราะเนื้อหนังนั้นอ่อนแอ พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์เองมาในสภาพเสมือนหนังที่บาปและเพื่อไถ่บาป พระเยซูคริสต์เจ้าจึงทรงรับโทษบาปที่อยู่ในหนังแทนพวกเราทั้งหลายแล้ว เพื่อความชอบธรรมของธรรมบัญญัติคือพันธสัญญาเก่าของโมเสสจะได้สำเร็จในพวกเรา คือเราทั้งหลายไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อแต่ตามฝ่ายพระวิญญาณนั่นคือเราไม่ดำเนินตามชีวิตในพันธสัญญาเก่าที่มีกฎเกณฑ์มากมายของโมเสสแต่เราดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณซึ่งดำเนินโดยพระคุณโดยความเชื่อในการงานที่สำเร็จของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าคนทั้งหลายที่ยังอยู่ฝ่ายพันธสัญญาเก่าซึ่งเป็นเรื่องแห่งเนื้อหนังธรรมบัญญัตินั้นก็ปักใจในสิ่งของต่างซึ่งเป็นเรื่องของพันธสัญญาเก่าธรรมบัญญัติของโมเสสแต่พวกเราทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็ปักใจในสิ่งของต่างซึ่งเป็นของพระวิญญาณนั่นคือการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสำเร็จทำให้บทแล้วบนไม้กางเขนด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับพันธสัญญาเก่าคือการทำตามกฎเกณฑ์ทุกข้อทุกตอนของหนังสือแห่งโมเสสก็คือ ก่อให้เกิดความตาย แต่เราทั้งหลายซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณนั่นคือดำเนินชีวิตด้วยพระคุณความเชื่อนั้นก็จะมีชีวิตที่มีชีวิตและสันติสุขเหตุว่าซึ่งปักใจอยู่กับพันธสัญญาเก่านั่นคือเรื่องของเนื้อหนังก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้าเพราะหาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่ไม่และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่นั้นไม่ได้เพราะว่าสัญญาเก่ากับสัญญาใหม่มันขัดแย้งกันฉะนั้นข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายธรรมบัญญัติแห่งโมเสสจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็หาไม่ได้นั่นคือเขาจะได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างเต็มบริบูรณ์ก็ไม่ได้เพราะพันธสัญญาเก่านั้นมีข้อบกพร่องที่เราไปไม่ถึง เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในเราทั้งหลายจริงๆแล้วพวกเราจึงไม่ได้อยู่ฝ่ายพันธสัญญาเก่าที่เป็นเรื่องแห่งเนื้อหนังแต่เราอยู่ฝ่ายพระวิญญาณนั่นคือเรื่องของพระคุณดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเพราะว่าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นไม่เป็นของพระองค์เพราะว่าพระคริสต์อยู่ในเราทั้งหลายแล้ว ร่างกายของเราจะตายไปก็อาจจะตายไปร่างกายของเราก็ตายไปเพราะบาปแต่จิตวิญญาณก็มีชีวิตนิรันดร์คือโซเอเพราะความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตอยู่ในเราทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นจะทรงกระทำให้กายซึ่งต้องตายของเราเป็นขึ้นมาใหม่ด้วยโดยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงสถิตในเราทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นหนี้แต่ไม่ใช่หนี้ฝ่ายเนื้อหนังซึ่งคือเรื่องของพันธสัญญาเก่าที่ดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาเก่าคือเรื่องของเนื้อหนังเพราะถ้าเราทั้งหลายดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาเก่านั่นคือกฎเกณฑ์ของโมเสสซึ่งเป็นกฎของบาปและความตายเราจะตายเร็วกว่าเวลาอันควรแต่โดยฝ่ายพระวิญญาณนั่นคือชีวิตแห่งความเชื่อในพระคุณของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เราได้ทำลายการงานของธรรมบัญญัติแห่งโมเสสเสียเราจะดำรงชีวิตยืนยาวตามที่ควรที่พระเจ้าโปรดให้เราเป็นได้ฮาเลลูยา ด้วยว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำพาพวกเราทั้งหลายแล้วเราจึงเป็นบุตรของพระเจ้าที่มีความเข้าใจตระหนักลึกซึ้งขึ้นในเรื่องแห่งพระคุณซึ่งเป็นเรื่องของพระวิญญาณเหตุว่าเราไม่ได้รับนิสัยอย่างทาสซึ่งทำให้ตกอยู่ใน ความหวาดกลัวอีกแต่เราได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วซึ่งทำให้เราสามารถร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดาได้พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าและถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเราก็เป็นผู้รับมรดกนั่นคือเป็นผู้รับมรดกของพระเจ้านั่นคือมรดกแห่งของอับราฮัมและเราทั้งหลายเป็นผู้รับมรดกร่วมกับพระคริสต์เพื่อพระพรของอับราฮัมจะมาถึงเราทั้งหลายเพราะเมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อในการที่พระองค์ทรงถูกตรึงถูกฝังและถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายเราทั้งหลายก็เชื่อว่าเราถูกตรึงถูกฝังถูกชุบร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับสง่าราศีด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อเพราะลูกทั้งหลายเห็นว่าความทุกข์ลำบากนั่นคือบททดสอบแห่งชีวิตในสมัย ปัจจุบันนี้ไม่สมควรที่เอาไปเปรียบกับสง่าราศีซึ่งพระเจ้าจะทรงสำแดงให้เราเข้าใจนั่นคือพระคริสต์ที่ทรงสถิตในเราอันเป็นความแห่งสง่าราศีด้วยว่าทุกๆสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแล้วนั้นมีความเพียรคอยท่าปรารถนาให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏเพราะทุกๆสิ่งนั้นต้องเข้าอยู่ในอำนาจของอนิจจังมิใช่ตามใจชอบของตนเองแต่เป็นเป็นตามพระเจ้าผู้ทรงบันดาลให้เขาอยู่นั้นด้วยมีความหวังว่าทุกๆสิ่ง จะได้รอดจากอำนาจแห่งความเปื่อยเน่าและได้เข้าในเสรีภาพซึ่งมีสง่าราศีแห่งบุตรทั้งหลายของพระเจ้าด้วยพวกเรารู้ว่าบรรดาที่บรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นกำลังคร่ำครวญและผจญความทุกข์ลำบากเจ็บปวดด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้และไม่ใช่ทุกสิ่งเท่านั้นแต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรพระเจ้าผู้ได้รับผลแรกของพระวิญญาณนั่นคือชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าพวกเราเองยังต้อง พวกเราเองก็ยังคร่ำครวญจะคอยเป็นอย่างบุตรที่ครบบริบูรณ์นั่นคือบุตรที่พระเจ้าทรงไถ่กายซึ่งต้องตายและเปื่อยเน่าของเราให้กับกายเป็นกายอมตะและเป็นกายที่ไม่ถูกกิเลสตัณหา และความบาปต่างๆครอบงำเราจะได้รับกายแห่งแสงสว่างกายที่ไม่มีบาปกายที่พระเจ้าทรงไถ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวัน วันสิ้นสุดที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาปกครองโลกทางกายภาพเหตุว่าเราทั้งหลายได้รับความรอดนั่นคือพระพรแห่งความช่วยเหลือดูแลและพ้นจากการถูกลากฆ่าและทำลายก็เพราะเรามีความหวังแต่ความหวังในสิ่งที่เราเห็นหาได้เป็นความหวังไม่ด้วยว่าใครเล่าจะหวังในสิ่งที่เขาเห็นแต่เราทั้งหลายก็คอยหวังในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นซึ่งเราก็อดทนรอคอยเพียงสิ่งนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกันเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณเองทรงช่วยขอเพื่อเราด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือจะพูดได้และพระองค์ผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณเพราะว่า พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามที่ชอบพระทัยของพระเจ้าองค์พระบิดาพวกเรารู้ว่าทุกสิ่งต่างร่วมมือกันเพื่อเกิดผลดีแก่พวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่รักพระเจ้าคือเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงเรียกออกมาตามพระประสงค์ของพระองค์และพระประสงค์ของพระเจ้านั้นคือสวัสดิภาพในชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อทุกขภาพพระประสงค์ของพระเจ้านั้นคือให้อนาคตและความหวังใจกับพวกเราขอบคุณพระเจ้าเพราะเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงทราบอยู่แล้วนั้นพระองค์ทรงแต่งตั้งให้ไปตามลักษณะแห่งพระฉายของพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้านั้นคือพระเยซูคริสต์เพื่อพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ผู้เป็นพระเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะได้เป็นพี่ใหญ่ท่ามกลางพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่เป็นพี่น้องกันเป็นอันมากยิ่งกว่านั้นเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงตั้งไว้นั้นพระองค์ทรงเรียกมาด้วยและเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงเรียก มาออกมานั้นพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรมตลอดไปและเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นคนชอบธรรมตลอดไปแล้วพระองค์ก็ทรงโปรดให้เราทั้งหลายเป็นผู้มีสง่าราศีนั่นคือเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตบนโลกนี้ด้วยศักดิ์ศรีที่พระเจ้าทรงเมตตาและให้กับเราเราจะไม่มีชีวิตอยู่เหมือนกับ ผ้าขี้ริ้วหรือพรมเช็ดเท้าแต่เราจะมีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะบุตรของพระเจ้าถ้าอย่างนั้นพวกเราจะว่าอย่างไรเมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครเล่าจะขัดขวางเราไม่ให้มีชีวิตในความชอบธรรมความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์สิทธิอำนาจความชื่นชมดีผลและเกิดการเกิดผลของพระวิญญาณและเกิดผลของชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั่นคือชีวิตเราจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ไม่ทรงห่วงพระบุตรเที่ยงแท้เพียงพระองค์เดียวของพระองค์เองพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อชีวิตของพวกเราทั้งหลายถ้าเช่นนั้นพระเจ้าจะไม่ทรงโปรดประทานทุกๆสิ่งจำเป็นเกินพอให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระบุตรเพียงแท้เพียงพระเดียวนั้นหรือแน่นอนเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์พระบุตรเป็นชีวิตเราก็มีทุกสิ่งพร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรด้วยเรามีพระบุตรเรามีทุกสิ่งที่พอเพียงและใช้ชีวิตด้วยความ ความเกินพอและไม่ขาดสนขาดแคลนใครจะฟ้องพวกเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงเลือกไว้พระเจ้าทรงเป็นผู้ทำให้เราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรมแล้วใครเล่าจะเป็นผู้กล่าวโทษฟ้องผิดและลงโทษอีกพระเยซูคริสต์นะหรือผู้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราทั้งหลาย ที่ไม้กางเขนไถ่บาปเราแล้วและยิ่งกว่านั้นอีกพระเยซูคริสต์เจ้าทรงคืนพระชนชีพทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าองค์พระบิดาและพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ทรงอธิษฐานขอเพื่อพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรพระเจ้าด้วยนั่นคือพระเยซูคริสต์ทรงทูลขอการยกโทษบาปการชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์ในทุกๆวันการชำระจิตใจความคิดให้เป็นความคิดที่มีสติปัญญามีความคิดที่โปร่งใสให้เราทั้งหลายได้รับพระพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าด้วยแล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าได้เล่าจะเป็นความยากลำบากหรือความทุกข์หรือการข่มเหงหรือการกันดารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบหรือตามที่เขียนไว้แล้วว่าเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าพวกเราทั้งหลายจึงถูกประหารในทุกๆวันนั่นคือเราถูกประหารในชีวิตเนื้อหนังเก่าๆการงานแห่งเนื้อหนังเก่าๆถูกประหารลงทุกวันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเรานับว่าเป็นเหมือนแกะที่เอาไปฆ่านั่นคือเราทั้งหลายตายทุกวันในชีวิตเก่าตายทุกวันในการแห่งเนื้อหนังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราภาวนาถ้อยคำพระเจ้าถ้อยคำพระเจ้าเป็นเหมือนดาบสองคมที่ประหารกิเลสตัณหาของพวกเราจนเราทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นทางฝ่ายจิตและร่างกายเนื้อหนังขอบคุณพระเจ้าและทุกเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกเราพวกเราเป็นผู้มีชัยชนะยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงรักเราทั้งหลายอย่างมากมายเพราะลูกทั้งหลายเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือทูตสวรรค์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์หรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือซึ่งที่จะมีอยู่ในภายภาคหน้าหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอื่นใดที่ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าองค์พระบิดาซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้เพราะว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในเราและเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราจึงไม่อาจขาดจากความรักของพระเจ้าองค์พระบิดาผ่านทางฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ในอำนาจของพระวิญญาณสุดได้เพราะเราอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์อยู่ในเราจึงไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้อาเมน ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นการ ใช้ถ้อยคำพระเจ้าในการอธิษฐานเพื่อเสริมสร้างความเชื่อแล้วก็เป็นการ เหมือนกับลึกลงไปในพระคำนะครับแล้วก็พอผมไปค้นใน Mirror Study Bible นะครับเป็นการแปลพระคัมภีร์ที่ ค่อนข้างที่จะเป็นพระคุณนะครับแล้วมันก็ไปเจอบางคำที่ ตรงนี้ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่ผม ตีความนะครับซึ่งเออมันก็เป็นเรื่องที่ เพราะว่าอาจารย์ฟรานซิสเดอตอยที่แปลพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับ Mirror Translation เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็เนี่ยข้อเก้าเนี่ยเขาบอกว่า เราทั้งหลายไม่ได้ถูก ควบคุมโดยกฎเกณฑ์ที่มาจากจิตสำนึกของเนื้อหนัง วงเล็บนั่นคือกฎของการกระทำก็คือธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ยเน้นเรื่องการกระทำต้องทำทุกต้องทำนะไม่ทำก็คือจะผิดพระบัญญัติแต่ โดยจิตสำนึกของพระวิญญาณนั่นคือความเชื่อเพราะฉะนั้นแล้วเรื่อง เรื่องเนื้อหนังก็คือ พันธสัญญาเก่าเรื่องพระวิญญาณนั่นคือพันธสัญญาใหม่ซึ่งคือเรื่องของความเชื่อนะครับซึ่งในฉบับ ฉบับที่ไม่มีการขยายความหรืออธิบายเนี่ยเวลาเราอ่านไบเบิลเนี่ยเราจะอาจจะเข้าใจค่อนข้างยากนะครับนี่ฉบับภาษาไทยซึ่งมันก็ ไม่ได้ อธิบายละเอียดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมี <coughs> ฉบับหนึ่งถ้าเราไปค้นใน ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือ ตรงนี้ผมไปที่ Bible Gateway นะครับตรงนี้ ไบเบิลฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีการแปลหลายเวอร์ชันมากเราสามารถไปค้นคว้าได้นะครับแล้วก็อาจารย์ที่สอนพระคุณลึกๆแล้วหลายคนเนี่ยจะแนะนำพระคัมภีร์ Passion Translation ซึ่งแบบเออพอผมลองไปอ่านดูก็รู้สึกว่าเขาแปลค่อนข้างที่จะมีสำนวนที่ลึกแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับเพียงแต่ว่า อันนี้ผมอาจจะ ไม่ได้เอาผมเอามาอ่านนะครับเปิดให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็มันค่อนข้างที่จะลึก ลึกมากนะฮะแล้วก็แบบ คือแค่แค่ประโยคแรกผมว่าเขาก็ เขาก็ลึกค่อนข้างลึกนะลึกกว่าที่แบบฉบับ King James หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างเงี้ย so now the case is closed. There remains no accusing voice of condemnation against those who are joined in life union with Jesus คือหมายถึงว่าการแปลในแนวทางของพระคุณเนี่ยเขาจะเน้นการแปลในเรื่องการเป็น Union Life กับองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือการเป็น Oneness of God ซึ่งในฉบับของ King James หรือฉบับเก่าๆที่แปลที่คริสเตียนส่วนใหญ่เขาใช้กันเนี่ยการแปลที่เน้นเรื่องการเป็นโค หรือการเป็นหนึ่งเดียวหรือการเป็น oneness กับพระเยซูคริสต์เนี่ยจะไม่ถูกเน้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปค้นคว้าในพระคัมภีร์ที่เป็นฉบับ ที่มันลึกลงไปในแนวแนวทางพระคุณแล้วก็ จริงๆพอศึกษา ฟังถ้อยคำพระเจ้าที่เป็นพระคุณลึกไปเรื่อยๆชีวิตของเราอ่ะจะเกิดผลมากนะครับคือคำสอนของคริสเตียนที่หนักไปทางเน้นที่บาปแล้วก็ฟ้องผิดกล่าวโทษเนี่ยรับรองชีวิตคริสเตียนแทบจะไม่ค่อยเกิดผล ของชีวิตที่ได้รับพระพรชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพราะว่ามันจะอยู่ใน ในจิตสำนึกของการเป็นทาสแล้วก็กลัวพระเจ้าตลอดเวลานะครับซึ่งซึ่งแนะนำว่าถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยอยากแนะนำให้ลอง ลองไป ซื้อหรือว่าศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับแปลใหม่ๆที่มันแปลดีมากนะครับอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย Uh, who are joined in life union with Jesus the Anointed One for the law of Spirit of life flowing through the anointing of Jesus liberate us from the law of sin and death. For God achieved that the law was unable to accomplish because the law was limited by the weakness of human nature. Yet God sent us His Son in human form to identify with human weakness. Clothed with humanity, God's Son gave his body to be the sin of offering so that God could once and for all เนี่ยฮะมีคำว่า could once and for all ถ้าเป็นฉบับ ถ้าเป็นฉบับของ King James หรือของ เอ็น ไอ วี เนี่ยเขาจะไม่ได้แปลขนาดนี้นะครับ คือคือการ แปล ไบเบิลฉบับใหม่ๆที่มันลึกลงไปอีกเนี่ยเวลาเราอ่านไปลึกๆแล้วเนี่ยเราจะค้นพบว่าในที่สุดแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกรวมไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วแต่เพียงแต่ว่า ฉบับ King James หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้แปลขนาดนั้นนะครับคือมันเป็นความล้ำลึกของการแปลพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับแล้วก็ เอ่อเหมือนกับว่า คนรุ่นเก่าๆจะคุ้นเคยกับฉบับที่มันใช้มากันเป็นร้อยๆปีแล้วแต่ว่าการศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ย นักวิชาการรุ่นใหม่ที่แปลเนี่ยมันจะถูกต้องและถึงถึงหัวใจของพระบิดามากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าใคร ไม่ได้แบบเป็นคนที่ ไม่เปิดรับอะไรใหม่ๆเนี่ย เชื่อว่าถ้าไปศึกษาพระคัมภีร์ฉบับแปลสำนวนใหม่ๆแล้วท่านจะได้รับพระพรแล้วก็มีมุมมองที่ถูกต้องกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมากมายนะครับแล้วก็จะรักพระเจ้าขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเนี่ยคำว่า God could once and for all condemn the guilt and power of sin, so now every righteous require of the law can be fulfilled through the anointed one, the anointed one living his life in us มีคำว่า living his life in us ซึ่งฉบับภาษาไทยหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่แปลอย่างนี้อันนี้แปลว่าพระเยซูคริสต์มีชีวิตอยู่ในเราพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตของเราพระเยซูคริสต์อยู่ในเราซึ่งเป็นเรื่องที่ กลุ่มที่สอนเรื่องพระคุณเนี่ยเขาจะเขาจะ โค้ดหรือเน้นเรื่องนี้เลยว่าพระเจ้าอยู่ในเราเนี่ยเป็นเรื่องโคตรสำคัญเลยเป็นรากฐานของความเชื่อที่จะทำให้ชีวิตคริสเตียนนั้นเติบโตแล้วก็ได้รับพระพรนะครับ โอเค อันนี้ก็จะแบบมันเยอะผมก็จะข้ามคือใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปค้นได้แล้วก็อันนี้มันจะเป็นฉบับอีกอันนึงซึ่ง ซึ่งอันนี้มันจะแปลตรงคือฉบับที่มันลึกลงไปเนี่ยมันมันเหมือนมีการตีความลงไปด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นฉบับมอนส์ซึ่งที่มันน่ะมันเด่นของฉบับมอนส์ก็คือว่าเขาจะมีคำกี่ ประกบนะอาจจะไม่มีการแปลที่มันลงไปลึกหรือว่ามีการ interpretation ที่มันลึกลงไปนะครับแต่ว่าก็ก็เป็นเหมือนตามตัวอักษรอะไรเงี้ยแล้วก็คือการเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือถ้าเรามีไบเบิลที่เป็นตัวเปรียบเทียบหลายๆเวอร์ชันเนี่ยเราจะ เห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนั่นคือพระคุณพระเจ้าทีนี้ อันนี้จะเป็นฉบับ Passion Translation ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสั่งซื้อทาง ทางเน็ตได้นะครับคือหลายๆอย่างเนี่ยช่วงหลังๆผมสนใจภาษาอังกฤษเล่มไหนผมก็จะ search เข้าไปใน Amazon แล้วครับผมก็จะโทรศัพท์ไปที่ร้านหนังสือคิโนะคุนิยะที่สยามพารากอนนะครับแล้วก็จะ ใส่ ไอ เอส บี เอ็น ถามเขาว่าสั่งซื้อได้ไหมส่วนใหญ่ก็จะสั่งซื้อได้ผมก็จะสั่งซื้อแล้วก็ไปรับนะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนสนใจรับภาษาอังกฤษเก่งและเป็นคริสเตียนที่ชอบศึกษาค้นคว้าเนี่ยขอแนะนำนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นฉบับ Mirror Translation ซึ่งผมได้ สนใจแล้วก็สั่งซื้อมาเป็นเจ้าของแล้วเล่มละประมาณเกือบ สองพัน บาทซึ่งก็ถือว่ายังไม่มีเวลาศึกษามากมายนักแต่ว่าก็ถือว่า รู้สึก รู้สึกว่าคุ้มมากในการที่จะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้า อันนี้เป็นแค่หนาขนาดนี้คือพันธสัญญาใหม่ นะครับ ซึ่งซึ่งเขาแปลเป็นเวอร์ชันเก้า edition เนี่ยยังเป็นโปรเจกต์ที่ ยังมี continuous ก็คือทั้งเล่มนี้ยังแปลไม่ครบทุกอันของพันธสัญญาใหม่นะครับ เขาใช้เวลาแปลเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างนานนะ แล้วก็พอเรามาอ่านฉบับ Mirror เนี่ยมันจะมีคำว่าเอ่อ อะไรนะ all humanity อะไรเงี้ยด้วยแต่ฉบับอื่นนะอาจจะไม่ได้แปลอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมดูกันจำไม่ได้เมื่อกี้นั่งศึกษาแล้วก็ก่อนมาทำ มาทำอ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ชัดมากเลยซึ่งฉบับทั่วไปอย่าง King James เนี่ยเขาจะไม่ได้แปลอย่างนี้นะครับแต่ผมชอบวิธีการแปลของเขา อ่าเดี๋ยวนะ เนี่ย อันนี้คำว่า co-die together เนี่ย co อะไรนะ co-die together with him แล้วก็มีคำว่า co-resurrection อะไรประมาณนั้น เนี่ย our union เนี่ยนะมีคำว่า our union ก็คือว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์แต่ถ้าเราไปดูฉบับแปลข้อสิบเอ็ดเนี่ย ข้อสิบเอ็ด เนี่ยมันมันไม่ชัด เนี่ยมันไม่ชัดแต่ว่าฉบับการแปลแบบ Passion Translation เนี่ย มันจะค่อนข้างเข้าใจและชัดค่อนข้างมากมีคำว่า he co-restore your body เห็นไหมมีคำว่า co ก็เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใน ถ้าเราไปศึกษาพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษมันจะชัดมากเลย อย่างเช่นในในหนังสือเปโตรเนี่ย พระเจ้าบอกว่าเราเป็น partaker of divine nature แล้วก็คือว่าเป็น มีส่วนร่วมในธรรมชาติ ของพระเจ้าร่วมกับพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เหมือนกับ คือมันค่อนข้างที่จะ เจ๋งอ่ะคือคือถ้าศิษยาภิบาลในเมืองไทยเนี่ยเขา เขาสามารถที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วหรือว่าซื้อ Passion Translation ทั้งสองเล่มเอามาศึกษาค้นคว้านะแล้วเอาไปเทศนาในคริสตจักรเนี่ยผมคิดว่า ชีวิตคริสเตียนของผู้คนมากมายในคริสตจักรจะเกิดผลและเติบโตมากเพราะว่านี่เป็นความรู้ที่ระดับดีฟอะดีฟมากลึกมากแล้วก็เออขนาดเรา เราอาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับพระเจ้าทรง ทรงให้ความเข้าใจที่มันลึกแล้วเมื่อเกิดความเข้าใจที่ลึกเราจะเราจะเกิดความรู้สึกรักพระเจ้าแบบ spontaneous ได้นะครับเพราะว่า นี่คือจดหมายของพระเจ้าเพียงแต่ว่าการแปลหรือว่าการเข้าใจพระคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมัน มันเหมือนกับมันเป็นการเปิดเผยสำแดงขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับคริสเตียนที่เขาแสวงหาความเข้าใจและความรู้ครับ ก็โอเคก็เทปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะได้รับพระพรนะครับแนะนำนะครับเล่มนี้ Pas Mirror Study Bible นะ เล่มที่สั่งผ่านคิโนคุนิยะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทแต่ว่า Passion Translation เนี่ย ผมไปเช็คดูในเว็บไม่มีเว็บหนึ่งอ่ะเขาเขาก็มีขายนะ สั่งผ่านเว็บได้เป็นตีราคาเป็นเงินไทยด้วยแต่ก็ โอเค สองเล่มนี้คิดว่าถ้าคริสเตียนคนไหน สามารถซื้อมาได้เนี่ยเขาน่าจะได้รับพระพรจากพระเจ้ามาก เนี่ยปกก็สวยด้วยเหมือนกับหนังสือ The Lord of the Ring เลยผมว่าเขาดีไซน์ปกสวยดีนะ โอเคก็ขอจบ การภาวนาถ้อยคำแล้วก็ครึ่งหลังก็คือเป็นการรีวิวไบเบิลฉบับแปลแบบ Hyper Grace Message นะครับโอเคขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนที่ได้รับฟังจนจบครับสวัสดีครับผม